ถนนสายภูพานสกลนครนะครับ ก็จะพบเห็นร้านค้าอย่างนี้อยู่นะฮะ ข้างทางมีการขายเห็ดขายของป่า อันนี้เป็นเห็ดต่างๆนะครับ ที่ออกมาจากเขาเรียกว่าซุปเปอร์มาร์เก็ตของชาวบ้านนะครับ คือป่า มีเห็ดละโงก เห็ดนู่นเห็ดนี่เยอะแยะไปหมดเลย อ๋อ อันนี้นะครับ คือเป็น
หมากผีพวน ผลไม้ป่า
ผลไม้ป่า หมากผีพวน ใครเคยเห็นหมากผีพวนบ้างครับ นะเนี่ย เรามาริมทางก็จะเห็นลักษณะแบบนี้นะครับ ร้านคุณยายอะไรเนี่ยครับ
ยายศรีค่ะ
คุณยายศรี ใครผ่านมามาแวะอุดหนุนคุณยายศรีหน่อยเด้อ นี่ อันนี้หวายนี่สดๆเลย หวายสดๆเลย วันนี้คุณยายก็เปิดร้านทุกวันนะครับ อันนี้แถมใช่ไหม
ค่ะ แถม
ใบส้ม เขาเรียกใบส้มใช่ไหม บักออบแอบ ผักออบแอบเนาะ
ค่ะ
ไปแกงกับคู่กับเห็ดจะอร่อย เห็ดอะไรครับอันนี้
เห็ดอันดินกับเห็ดละโงกค่ะ
อันนี้เห็ดดิน เห็ดละโงก อันนี้
เห็ดละโงกไข่มันค่ะ
เห็ดละโงกไข่ และอันนี้ล่ะคุณยาย
เห็ดละโงกบาน
บานจากตัวนี้ขึ้นมาเป็นตัวนี้ แล้วนี่เห็ดอะไรครับ
เห็ดกอ เห็ดดิน
เห็ดกอ เห็ดดิน ตัวนี้ครับ
เห็ดละโงก
อ้าว เห็ดละโงก ร้านคุณยายศรี มาเด้อ มาอุดหนุนกัน